จ้าทุกคนตอนนี้กระเหลืองได้ที่แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแม่ตู้สิพาไปกินกันจ้า มาเลยมาเลยแม่ตู้ซื้อมาทอด นะคะ เดี๋ยวไปกินกันค่ะทุกคนเดี๋ยวไปกินกัน มาเด้อจ้าทุกคน แม่ตู้สิพามากินอันบักกุ้ยช่าย แม่ตู้บ่ได้เฮ็ดเองดอกจ้า ซื้อเพิ่นมา เฮ็ดเองก็หลายเรื่องเนาะ ก็ว่าอันที่ว่ากุ้ยช่ายง่ายนิดเดียวนั่นขี้โม้นะแต่ว่า นี่แม่ตู้ซื้อตานี่มานะคะ ทุกคน อาตง เพิ่นมีน้ำจิ้มให้พร้อม แม่ตู้ก็เอามา เพื่อเอามาทอดเอา แซ่บแซ่บ แม่ตู้มักทอดแฮมๆเนี่ย แม่ตู้ถามว่าอยากเฮ็ดบ่ก็อยากเฮ็ดเนาะแต่วันนี้ก็ต้องสั่งใบกุ้ยช่ายมาทุกคนแม่ตู้บ่ทันได้ปลูกเนาะจักสิปลูกได้หรือบ่ได้เนาะแต่ว่าอัน ลางคนเพิ่นก็ปลูกได้เนาะ แม่ตู้แล้วมันแซ่บดีนะ กลับไปเมืองไทยนี่แม่ตู้สิกินแบบใส่ร่วมนะมีใส่เผือกใส่ไอ้ หน่อหมอกหน่อไม้จังซี่นะทุกคน ได้ยินเสียงรถพร้อม เอาเบิ่งแม่ตู้สิไปบ้านใด เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวต้องเอาเสียงลง เสียงลงยังหน่อย อันนี้แม่ตู้อยู่บ้านพ่อยายนุด้วยค่ะทุกคน พ่อยายนุนาใกล้ห้วยแม่ตู้เอาบ้านล่องไปนะคะ แต่ว่าแม่ตู้สิห้อยบ้านจริงไว้นะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้วแม่ตู้เนี่ยไปหาเพื่อนด้วยบ้านจริงทั้งนั้นเลย ถ้าเอาบ้านล่องไปเสริมเนี่ยคือไปซอยกันนะคะ ทุกคน แม่ตู้บ่เอาอันนี้ขึ้นมาให้เบิ่งเด้อเพราะว่ามันมีโฆษณาอยู่นะ มันมีพีโคอยู่ แม่ตู้ก็เลยต้องเอาลง นะคะ ตอนนี้แม่ตู้อยู่บ้านพ่อยายนุเดี๋ยวให้พี่โคเบิดก่อนเดี๋ยวแม่ตู้สิเอาหน้าพ่อยายนุมาให้เบิ่งดอก <laughs> ข่าวเวลาเนาะทุกคนเนาะแม่ตู้เข้าใจนะก็เข้าใจเบิดทุกผู้ทุกคนแหละว่าเฮามีงานเฮ็ดอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็เป็นงานเสริมเฮาก็ มันเย็นแล้วขออนุญาตบาดค่ำเด้อทุกคนเด้อ มันแข็งๆเบิ่งบัดนี้ นี่พ่อยายนุ อันนี้แม่ตู้ได้ฟังบ้านจริงแล้ว นะคะอันนี้คือมาซอยกัน เปิดยาวไปเลย พ่อยายนุเราห้องเพลงม่วน เราสิเป็นแต่งเพลงนำห้องเพลงนำ จักหน่อยเธอก็สิเอาหมากใหม่หมากไหลมาฝากแฟนๆ พ่อยายนุนี่เป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะทุกคนการแต่งเพลง เขียนเพลงภาษานี่สละสลวยเลยนะคะ ผู้ใดได้ตามพ่อยายนุอยู่กับเขาไปฟังเพลงน้ำเล่ารถเดี๋ยวเราก็มีบักมังกรมาให้กิน <laughs> บักมังกรบักเขียบ บักม่วง คันไผอยากกินบักทุเรียนน่ะไปบ้านยายม่อง หรือบอกะ ถ้าความหูทุเรียนกะ บ้าน อ้นรณฤทธิ์นะฮะ ความหูทุเรียนสิเยอะ ส่วนผู้ใดอยากได้ ความรู้ด้านสมุนไพร ไปบ้านหมอปอ แม่ตู้เอิ้นติดปากว่าหมอปอก็คือออนซอนไร่ไผ่แก้วนะคะขอไปเบิ่งกันได้ เรามีอีกบ้านหนึ่งสมุนไพรกัน บ้านท้าววีระ วีระคนชัยภูมิเหมือนไหม เอาไปเบิ่งน้ำเล่ารถ เราสิมีสมุนไพร กัญชาตอนนี้ถือกฎหมายแล้วนะคะทุกคน ถือกฎหมายแล้ว บ่ฮู้ว่าทุกคนคิดคือแม่ตู่บ่ว่า ตั้งแต่เปิดฟรีกัญชากับใบกระท่อมเนี่ย แม่ตู่รู้สึกว่า <laughs> เริ่มออกนอกเส้นทางคุ้มยาก <laughs> อีหลีเด้อทุกคน บ่คือ ลางคนลางหมู่บ้านไม่ใช่สิลางร้านอาหารจังซี้ เพิ่นเอาไปใส่นำแนวกินเนาะเอาไปทอดขายซึ่งแม่ตู้ก็บ่ฮู้ว่ามันจะผิดวัตถุประสงค์บ่เนาะนะคะทุกคน ผู้ใดมีความเห็นจั่งใดก็เขียนไว้ใต้คลิปเนาะทุกคนเนาะมาเว้าเรื่องกัญชากัน กัญชาหรือใบกระท่อม ส่งออกก็มีเด้ใบกระท่อมเนี่ยร้านนี้แหละร้านที่แม่ตู้สั่งแนวกินนำเพิ่นนี่แหละ เพิ่นฮอดแต่มีขายแหม ใบกระท่อมนั่นเพิ่นสั่งขายสั่งมาขายเลย ซึ่งแม่ตู้เห็นอยู่ในเยอรมันเนี่ยนะคะ ลูกฝิ่น ดอกฝิ่นเนี่ย เขาเจ้าปลูกประดับ เป็นดอกไม้สวยงามชนิดหนึ่งเลย แต่ว่า ถ้าเปิดฟรีแบบนี้แบบที่บ้านเฮา แม่ตู้ก็บ่นึกว่ามันสิคุมได้คือจั่งอยู่เมืองนอกบ่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าบ้านเฮาเนี่ย บ่ได้เปิดเสรีเรื่องนี้คือปิดมานานมาก พอเพิ่นเปิดขึ้นมาพวกเฮาก็สิ โอ้ อิหยังประมาณนี้นะ คะทุกคนโซเลเรื่องกัญชาใบกระท่อมเนาะ ทุกคนมีความเห็นว่าจั่งใด ถึงขนาดบางร้านน่ะอยู่ในเมืองไทยก็สิบอกว่าร้านนี้ทำกับข้าวโดยไม่ใส่ใบกัญชานะคะทุกคน ซึ่งแม่ตู่คิดว่ามันนอกวัตถุประสงค์หรือเปล่า นะคะผิดวัตถุประสงค์ไหม ให้ออกให้เปิดเสรีให้เป็นยาได้แล้วเฮาเอามาใส่ผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่าจังซี่นะแม่ตู่ก็ มาโสเลเนาะเรื่องนี้หลังจากที่กินกุ้ยฉ่ายแล้วก็สิมาโสเลเรื่องนี้ทุกคนมีความเห็นว่าจังได เขียนไว้ใต้คลิปให้แม่ตู่แหน่เด้อค่ะมีความเห็นว่าอย่างไรการที่เปิดเสรีใบกระท่อมใบกัญชานะคะต้นกัญชา แต่ว่าอยู่เมืองนอกนี่เขาเจ้าก็เนาะฝิ่นนี่เขาเจ้าก็ให้ปลูกเป็นไม้ประดับนะทุกคน บ้านเฮาอาจสิมันยังใหม่อยู่เนาะอาจสิตื่นเต้นอยู่หรือว่าอาจสิปรับตัวบ่ทันหรือเปล่าว่าอุ๊ยตอนมันควบคุมมาโดนนะตอนนี้เปิดแล้วบ่โอ้หามาปลูกหามาปลูกจังซี่นะทุกคนมีความเห็นว่าจั่งใดเขียนไว้ใต้คอมเมนต์เด้อทุกคนเด้อแม่ตู้อยากรู้ว่าทุกคนคิดว่าจั่งใดนะคะสิบวกหรือลบสิจั่งใดแม่ตู้ก็อ่านได้เบิดค่ะทุกคนเดี๋ยวจั่งมาพ้อกันใหม่นะคะจากไปกับ กุ้ยฉ่ายนี่ทอดเกรียมๆกรอบๆเลยนี่ โอเคจ้ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ พ่อใหญ่นุ <laughs> แล้วก็ฮ้องเพลงเราไป <laughs> เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ค่ะทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ